เพื่อนๆคะ คุณครูกับครอบครัวจะมาทานอาหารที่ร้านนี้เป็นประจำนะคะ เพราะว่าราคาของอาหารนั้นไม่แพงเลยค่ะ ส่วนใหญ่ราคาอยู่ในหลักสิบนะคะ แต่ขอบอกว่ารสชาติหลักล้านค่ะ เพื่อนๆมาร่วมชมและร่วมทานกันเลยนะคะ สั่งมื้อนี้ประมาณ สิบหก เมนูค่ะ น่าทานไหมคะ วันนี้เช่นเคยนะคะ เรามาทักทายกันที่นี่ที่ร้านริมคลองแถวบ้านใหม่ดอนหลวงนะคะ ในเมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เรามาทานอาหารร่วมกันนะคะ อาหารที่เรามาจนคุ้นชินนะคะ ที่นี่อร่อยมากๆ เป็นอาหารที่เราโปรดปรานเฉพาะโดยเฉพาะครอบครัวของเรานะคะ เราสั่งมาก็ไม่นับเรื่องเมนูเลยนะคะ ติดใจ เจ้าเดิม เคยเจอลูกค้าแบบนี้ไหมคะ ที่หวานในเบคอน ไส้ฐานทอดนี่ก็อร่อย มีคู่เดียวเหรอ โอ้ย เอามาครึ่งเดียว โอเค อันนี้คุณชอบน้ำประมาณไหน มีคนมาแล้ว กินสเต๊ะ ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมารับประทานอาหารอร่อยๆ ราคาถูกๆ รสชาติหลักล้านกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ